ขอเรียนเชิญคุณพ่อนพฤทธิ์ริ่งแก้ว จากวัดป่าธรรมวิเวกอุดรธานีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยค่ะ ไปผิดทางแล้ว จุดเทียนส่องธรรมด้วยค่ะ อิมินา สักกาเลนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเลนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเลนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิกราบสวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิกราบ สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ มายังพันเต วิสุงวิสุงลักขณาทายา ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา ทุติยัมปิมายังพันเต วิสุงวิสุงลักขณาทายา ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา ตติยัมปิมายังพันเต วิสุงวิสุงลักขณาทายา ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะขมนังนิติตัง
สาธุอามะพันเต
ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปานาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานังเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานังเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีรังวิโส ทะเย
สาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ
ต่อไปก็จะขอความเมตตาอาจารย์พระครูนำพาถวาย ภัตตาหารสังฆทาน
เอาแสง เอาไปจับโต๊ะ กับปิยพันธ์นำกันเด้อแสงมาเอาพี่ ตั้งนะโมสามจบพร้อมกันหนึ่งสองสามนะโม
ตัสสะ
ตัสสะ ภะคะ
ภะคะวะโตอะระหะโต
ไปนั่ง
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมานิ
อิมานิ
มะยังพันเต
มะยังพันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
กัปปิยภัณฑานิ
อติยภัณฑานิ
ยตุปัจจยทานานิ
ยตุ
สัปปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
กัปปิยภัณฑานิ
อติยภัณฑานิ
ยตุปัจจยทานานิ
ยตุปัจจยทานานิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากันเจวะ
อัมหากันเจวะ
มาตาปิโต
มาตาปิตุ
อาทีนันจา
อาทีนันจา
ยาตกานัง
ยาตกานัง
การกตานัง
อาลกตานัง
ทีกรตัง
ทีคารตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
กัปปิยภัณฑ์
อภิญญาทาน
ปัจจัยเป็นทาน
ปัจจัยเป็นทาน
พร้อมบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมกับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระสงฆ์
แด่พระสงฆ์
ขอพระสงฆ์จงรับ
ขอพระสงฆ์จงรับ
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อความเจริญ
เพื่อความเจริญ
เพื่อความรุ่งเรือง
เพื่อความรุ่งเรือง
แห่งชีวิตจิตใจ
ในชีวิตจิตใจ
หน้าที่การงาน
หน้าที่การงาน
ครอบครัวชีวิต
ครอบครัวชีวิต
ตลอดถึงมรรคผลพระนิพพาน
ตลอดจนถึงมรรคผลพระนิพพาน
จงมีแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
จงมีแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้า
ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วด้วย
ที่ล่วงลับไปแล้วด้วย
ตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบัน
ตั้งแต่อดีตจนมาถึงปัจจุบัน
ทุกดวงจิต
ทุกดวงจิต
ทุกชีวิต
ทุกชีวิต
ที่เกี่ยวข้อง
ที่เกี่ยวข้อง
ที่เกื้อกูล
ที่เกื้อกูล
ด้วยกายวาจาใจ
ด้วยกายวาจาใจ
มีบิดามารดาเป็นต้น
มีบิดามารดาเป็นต้น
พร้อมบุรพาชนทั้งหลาย
พร้อมบูรพาชนทั้งหลาย
บุรพาจารย์ทั้งหลาย
บูรพาจารย์ทั้งหลาย
เทพเทวาอารักษ์ทั้งหลาย
เทพเทวาอารักษ์ทั้งหลาย
เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
โดยเฉพาะ
โดยเฉพาะ
อยู่ในอารามแห่งนี้
อยู่ในอารามแห่งนี้
อยู่ในชุมชนแห่งนี
อยู่ในชุมชนแห่งนี้
้ ขอท่านทั้งหลายเหล่านั
ข้อท่านทั้งหลายเหล่านั้น
น จงได้รับทราบ
จงได้รับทราบ
และอนุโมทนา
และอนุโมทนา
ถ้าตกทุกข์
ถ้าตกท
ขุอให้พ้นจากทุกข์
กข์ ขอให้พ้นจากท
ถ้ามีความสุข
ุกข์ ถ้ามีความสุข
ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
และจงเป็นเหตุเป็นปัจจัย
และจงเป็นเหตุเป็นปัจจัย
ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
จงเป็นผู้มีทานดี
จงเป็นผู้มีทานดี
ศีลดี
ศีลดี
สมาธิดี
สมาธิด
ปัญีญาญาณดี
ปัญญาญาณด
ทุกีขณะจิต
ทุกอนาเข
ทุกขณะอารมณ์
ต ทุกอนาคาโว
ดับทุกข์ได้ง่ายๆแก้ปัญหาได้ง่ายๆเข้าสู่สมาธิ
ดับทุกข์ได้ง่ายง่าย แก้ปัญหาได้ง่ายง่าย เข้าสู่สมาธิ
สมาบัติ
สมาบัติ
มรรคผลพระนิพพาน
มรรคผลพระนิพพาน
เกิดขึ้นในขันธสันดาน
เกิดขึ้นในขันธสันดาน
ได้ง่ายๆ
ได้ง่ายๆ
ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
ตลอดกาลละนานเทอ
ตลอดกาลนานเดิน
ญ
สาธุ
นิ
ขอตัวแทนคณะสงฆ์
นิพพานะปัจจโยโหตุ
ไปรับกัปปิยภัณฑ์ของญาติโยม พวกเราพนมมือไว้เด้อ
หนึ่งสองสามสา
สา
ธุ สาธุ สาธุ อนุโม ทามินิพพานะปัจจโยโห ตุ
พรหมมาหลวดเด้อโยมแม่ พรหมมา